รีวิวส่งท้ายรถปี 2023 ก่อนที่สิเข้าฤดูกาล 2024 คันนี้เป็นแคปยกสูงสีดำจ้า เกวสิพาไปเบิ่งว่ามีอหย่างแน่ มา กระจังหน้าปี 2023 งามๆแบบนี้เลยก่อนที่สิเปลี่ยนโฉมใหม่นะ ไฟหน้า LED ไฟเลี้ยว ไฟตัดหมอก ในส่วนของล้อแม็กคันนี้สิเป็นขอบ 17 จ้า เพราะว่าไฟเลี้ยว built-in มาให้เรียบร้อย คู่กันกับกระจกมองข้างละจ้า หน้าจอเป็นหน้าจอ 7 นิ้ว สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้จ้า แอร์เป็นแอร์มือหมุนธรรมดา เกียร์คันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาคือกันสำหรับเกียร์ถอยลูกค้าก็ยก แล้วก็ดันเข้าไปทางเกียร์หนึ่งได้เลย ในส่วนแคปด้านหลังลูกค้าเปิดแบบนี้ได้เลยจ้า มันก็สิเป็นห้องโดยสารกว้างๆแบบนี้เลย นี่เบาะแคปด้านหลังจากโรงงานเนี่ยบ่ได้มีมาให้แต่เซลล์แถมให้ลูกค้าได้ แล้วก็ช่องเก็บของใต้เบาะแคปตรงนี้ก็สิมีให้สองช่อง ช่องนี้ แล้วก็อีกช่องหนึงตรงนี้สิเป็น อุปกรณ์ซอยเหลือฉุกเฉิน อุปกรณ์ฉุกเฉินพวกแม่หลอกแม่แรงน็อตเนิร์ด ไขขอกไขควงก็สิอยู่หม่องนั้นเลยจ้า กันชนท้ายมีให้สองสเต็ป ขึ้นหนึ่งสองขึ้นง่ายบ่ต้องลำบากเลยจ้าแล้วก็ในส่วนของด้านหลังตรงนี้ มีกล้องมองหลังให้แล้วเรียบร้อยลูกค้าบ่ต้องไปติดเอง ถ้าลูกค้าอยากได้กล้องบันทึกหน้าหลังแจ้งเซลล์ได้เลย เซลล์ก็สามารถติดให้ลูกค้าได้จ้า ก่อนมันสิเบิดรุ่น 2023 โดดไปรุ่น 2024 จ้า โทรหาเกวก็ได้ไลน์หาเกวก็ได้ ได้ที่เบอร์ 0904449474 จ้า